หน้าเวทีอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง เดี๋ยวไปไลฟ์สดนะเว้ย
เลยครับช่องใหญ่ก็มีครับ
แบงค์กิ้วหนู
เดี๋ยวถือให้มา
เอาเอาเอาถ่ายรูปให้แน่
ให้เซ็นแผงอีก
เมื่อนั้น ถ่ายให้แน่แล้ว
เอาหัวเราก็ได้กล้วยเราก็ได้กล้วย แถมยังได้ลิงด้วย
เอาไว้เลี้ยงน้องไงลูก คนไทย คนไทยไม่หรอกจริงๆก็คือหมูจริงๆนั่นแหละ
แม่ขอทายน้ำแม่
เอาถ่ายมองกล้องหน่อยนะคะ งามเด้อ เรียบร้อย
เดี๋ยวให้เพื่อนถ่ายได้เพื่อนถ่าย
เอาเอาเพื่อนถ่ายเอา
ให้
เพื่อนคืนโทรศัพท์ออกขอบคุณค่ะ น้ำที่ยังจ้าคือจีแป้งแต่
โอ้ยหนูว่าไหนถ่ายไม่ถ่าย
แม่เลี้ยงน้ำ
บ่แม่นของเจ้าเนี่ย
แม่เลี้ยงน้ำพี่หมอนสองร้อยมีไปซื้อน้ำพี่ยังสองร้อย
เพิ่นให้การใช้กินน้ำพ่อการกินด้วย
อันนี้
ว่าจะไปกินกาแฟหมดสองร้อยพอดีนอน เอาวะสองร้อย
อเมซอนลูกแม่คะอเมซอนแก้วแก้วอยากแพงก็เจ็ดสิบบาทหนูต้องกิน หนูต้องกิน
ไปซื้อยังอื่น
อยากเบิ่งเนี่ย
เอ้
สุดยอดเลยปันนิ่มจ๋า
เขากำลังได้แล้ว
พอกันใช่แต่ตู้พอกันใช่คือดำ
พอกันใจอันนั่งทับเทียบดู
ปกติกะว่างๆกันเป็นไทยให้โลก หลากก็งามเนาะงามไปหมด
เอา
เอ้ยแห้งแงงแห้งงาม
เอาตัวติดกระซังที่ แบ่งล้านบ่จ้ะ
หวาน หวาน สาวไทยลูก หวาน ถ่ายรูปเนี่ย เอาสามคนเลยลูกเข้ามา
ที่นี่ครับที่น้องเพียงแค่นี้ครับ พอกันที่ไหนครับ
แม่นพอกันใช่ล่ะผลประโยชน์แล้วก็ไปแล้ว
นี่เด้นี่ช่องพ่อกันใช่นี่ นี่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 แต่ว่าพ่อกันใช่อยู่คุณเด้อจ้ะ แต่ว่ากล่องอยู่นี่
ขอขอทายน้ำเนยค่ะ
อ๋อถ่ายกับพี่ ให้น้องถ่ายน้ำ ขอถ่ายสามคนหน่อยได้ไหมคะ
เอางามๆเอางาม
ขอบคุณค่ะ
ๆ
โอ้นี่นี่นี่ครบคนครบคน
มามาตัวเล็กตัวเล็กอยู่ข้างหน้าค่ะ
เอาถ่ายเนี่ย เตรียมตัวนะคะ อ่า เห็นครบหนึ่งสองยิ้ม อีกรูปหนึ่งค่ะ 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 อีกรูปหนึ่ง แล้วก็อีกรูปหนึ่งค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถือตะกล้วยไว้ ว่างกับแบกมันเกลือ
อีก
ไปซื้อกาแฟ ต่อไป สวัสดีครับพี่ปูเป้
สวัสดีค่ะ
ครับ
น้องหญิงสวัสดีค่ะ
แอดมินพี่ปัญปัญ
ฝากช่องด้วยนะคะ
สวัสดีพี่ สวัสดี เอฟ ซี พี่ปัญปันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
กินหมูเด้งเสร็จเลย บอ โอ้ทาไปของอีกไปกี่ลูก
แม่ แม่ มามา มาเร็วเร็ว มาเร็วเร็วมาเร็วเร็วมาหน่อย เอาเขิน มาหนูมาก็ได้
ไปเร็ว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 
นี่มาดูลิงนี่มาดูลิงนี่ดูลิงไหมนี่มาเร็ว
ไหนลิงอ่ะ
นี่ไงลิง
นี่ไงลิง
เอาหันทางนี้ดิเอา มาเร็วอย่าเพิ่งไป เร็ว มาดูลิงนี่เร็วนี่ มา มาเร็วมามานี่อันนี้ก็มาเออไปแล้วมาดิ มาเร็วมา คุณเขินไหมอันนี้ อะไรอย่างเงี้ย มาช่วยพี่หน่อยมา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  มา มา อ๋อไม่
ออกรถเองไปแล้ว เสียค่ารถหลายปานนั้น
รถใหญ่สอง รถใหญ่นะไม่ใช่รถดีนะรถใหญ่มาลูกมา ไม่ยอมมองหน้าเลย นี่ไม่เอา โน่ โน่ก็ออกมาไปไป ไปไป
ถ่ายเองจะถ่ายเอง
ตามือยังไม่ได้ถ่ายเลย
อะไรนี่
น้องถ่ายด้วยหน่อยลูก
ตกไปแล้วตอนกลางวัน กลางวันตกไปแล้ว รีวิวตลาดเสรี หน้างานสองร้อยบาท
ใครที่มีบัตรรอบที่แล้ว
เพื่อที่มีบัตรรอบที่แล้ว ใครที่มีบัตรรอบที่แล้วเข้ามาดูได้ครับ ออกมาเลยครับ บัตรรอบที่แล้วเข้ามาดูได้
ลองสองไหม วันนี้ครับ
ก็เข้าใจ เข้าใจเข้าใจ
เดี๋ยวมือนี้ หายบ่ ครับว่ามันจะหายหรือมันจะดีขึ้นไหม
ไม่มินเชื่อ
ใช่ยาอะไรบ้าง
ได้แล้วหมดไปแล้วสามพัน
โอ้ยหาให้แน่
พ้นคาถาไปแล้ว
แต่ไว้ตรงนี้จะได้เห็น
ฝนมาตกครับพี่น้อง
ฮักก็ซื้อไม่เนี่ยให้อุ๋งอิ๋งใส่ผู้เรียกเลยแต่ก็ให้จงไว้ให้อุ๋งอิ๋งเลยเนี่ยไหม ฮักก็ซื้อดิไหม
เดี๋ยวไม่ไม่
แบบไม่เยี่ยมแกของแบบคน เรายัง ไม่แบบนี้
จุกไปเล่นบ่ตัวนึงขาดเอาตัวนึงที่บ่ วันนี้ครับผมซื้อสายนะครับเพื่อนสายอย่างสายอากาศเนาะไง
อันนี้ปลอดฝนเล่นไปกี่โมงน่าจะมันตีหนึ่งแหละครับนี่ครับ ตีหนึ่งไม่เกินตีหนึ่งตีสองนะครับ